ทีนี้มันก็จะมีบางประเด็นครับ รอบนี้คือพิเศษหน่อย ใครจะใช้งานการการเดินทางการขนส่ง จะเป็นแท็กซี่จะเป็นตุ๊กตุ๊กจะเป็นพี่วินก็ตามเนี่ยแต่ว่ามันก็จะมีบางส่วนที่เขาสะท้อนมาบอกว่าในข้อเท็จจริงมันอาจจะไม่ง่าย โดยเฉพาะรถขนส่งสาธารณะที่เชียงใหม่ ไม่แน่ใจว่าเป็นรถแดงหรือจะเป็นรถกลุ่มไหนเพราะเขาบอกว่ากว่าจะสแกนกว่าจะรับกว่าจะส่งค่อนข้างที่จะมีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันไปฟังเสียงของพวกเขากันครับ
แล้วพอเวลาไปชำระเงินถึงจะเข้าโปรแกรมเข้าแอปแล้วมันช้าค่ะ แล้วก็รถข้างหลังเขาก็รีบเนี้ยค่ะ คือคือมันมันไม่สะดวกหลายอย่างอะค่ะ
มันยาก ไอ้ต้องไปธนาคารไปหั่นไปนี่ทำเรื่องตั้งเยอะแยะมันลำบากคนเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนพฤติกรรมการขึ้นรถ มันจะไปนั่งแก๊บไปเยอะอย่างของผมเนี่ยจอดบางทีทั้งวัน ได้ร้อยกว่าบาทก็มีสองร้อยก็มีแล้วอยู่ไปไหนอ่ะ
แต่นี้ต้องยอมรับจริงๆนะครับทั้งภูเก็ตทั้งเชียงใหม่รถแดงรถอะไรแบบนี้เนี่ยบางทีเนี่ยมันไม่ค่อยมีเรทเฉพาะไม่ได้เกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งหรือคนละครึ่งพลัสหรอกครับตอนนี้นักท่องเที่ยวหลายๆคนก็ไปใช้ Grab ไปใช้ Uber หรือไปใช้อะไรแบบนั้นกันค่อนข้างเยอะเพราะว่าเขาก็มีทางเลือกอื่น ทีนี้ถามว่าคนละครึ่ง plus ในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มต้นใช้โดยท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณเอกนิตินิติพันธ์ประภาสบอกว่าตอนนี้ มีร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ หกแสน รายครับ ร้านค้ายังสามารถลงทะเบียนได้อีกนะครับจนถึง ยี่สิบเก้า ธันวาคมแล้วก็เชิญชวนนะครับร้านค้าที่มีสิทธิ์ พ่อค้าแม่ค้ารายย่อยร้านบริการนวดสปารถรับจ้างสาธารณะพี่วิน ที่มีใบ ขับขี่ขนส่งสาธารณะเนี่ยสามารถลงทะเบียนได้อันนี้ดอกจันนะครับเอ๊ะตกลงวันนี้เรามีพี่วินที่ไม่มีใบขับขี่สาธารณะหรอครับ จริงๆแล้วทั้งแท็กซี่ทั้งคนที่ขับรถทั้งหลายประเภทนี้นะครับถ้าไม่มีใบขับขี่สาธารณะคือปกติคือทำไม่ได้นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าเราเป็นยังไงนะครับ คนที่ลงทะเบียนเอาไว้ร้านค้าที่ลงทะเบียนเอาไว้เนี่ยก็จะเปิดโอกาสให้ผูกกับแพลตฟอร์ม Food Delivery ในส่วนของวันที่สามพฤศจิกายนนี้ด้วยนะครับโดยรัฐบาลก็มีความตั้งใจที่จะขยายพื้นที่ขยายการค้าขยายช่องทางให้ได้มากที่สุดตอนนี้มี แอปผู้ให้บริการ Food Delivery มาคุยกันละ สี่ถึงห้า บริษัทลงทะเบียนอยู่ระหว่างการตรวจสอบคุณสมบัติ มันก็ก็จะทำให้การค้าการขายสามารถที่จะทำได้อย่างหลากหลายมากขึ้นแล้วก็สะดวกกับพี่น้องประชาชนมากขึ้นนะครับทีนี้ มีการเปิดตัวหลักสูตรเพื่อที่จะช่วยผู้ค้าบนแพลตฟอร์มด้วยนะครับเรื่องการขายออนไลน์กระทรวงการคลังก็บอกทำหลักสูตรขายออนไลน์ทำยังไงให้ปังทำยังไงให้ต้นทุนถูกและทำอย่างไรสามารถที่จะ กู้เงินได้ด้วย ตอนนี้มีการขยายแล้วก็เพิ่มทักษะให้กับพ่อค้าแม่ค้าจนถึงวันที่สามพฤศจิกายนจะไปผูกกับแพลตฟอร์มทั้งหลายนะครับ มีบางเจ้าไม่คิดค่าคอมมิชชั่นหรือบางเจ้าหั่น จี ดี พี ขออภัย จี พี ก็คือตัวกำไรส่วนต้นเนี่ย จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะเกิดการแข่งขันเอาใจพ่อค้าแม่ค้าด้วยแล้วก็อยากจะท่านรองบอกว่าอยากจะให้ทุกคนร่ำรวยจากโครงการคนละครึ่ง plus ด้วยครับ เข้าใจว่าหลายคนลงทะเบียนไม่ทันนะครับแต่ก็เข้าใจว่าน่าจะไม่มีการทิ้งใครไว้ข้างหลังเพราะว่าน่าจะเป็นหนึ่งใน กระสุนดอกใหญ่ที่สุดของรัฐบาลชุดนี้ที่จะครองใจประชาชนได้มากที่สุด